Miller นะครับรุ่นนะครับ Maxstar สองแปดศูนย์ นะครับระบบ Auto-Line เดี๋ยวลองดูว่าในกล่องนะครับมีอะไรประกอบอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับจากเมืองนอกเลยนะครับ โอเคนะครับ กล่อง packing อย่างดีนะครับแน่นหนานะครับ โอเคนะครับนี่สายไฟเข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ เป็นแบบ three phase นะครับสามารถต่อเป็น Auto-Line นะครับได้ทั้งไอ้สองร้อยยี่สิบแล้วก็สามร้อยแปดสิบนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ต่อสายนะครับแล้วก็สายสะพายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเครื่องแล้วก็สาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ
ตอนนี้เรามาตั้งที่โหมด DC TIG ตอนนี้ครับผม ไฟจะโชว์ขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราหมุนไปไหนไฟก็จะโชว์ตามจุดที่มันโชว์ครับ ตอนนี้เราจะใช้โหมด DC TIG อยู่นะครับผม ตอนนี้ เราปรับไฟที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูข้างในว่า ว่าเราจะตั้งฟังก์ชันอะไรบ้าง เราก็กดไปหนึ่งครั้ง กดแล้วปล่อยนะครับ ก็จะขึ้น PPS off ก็คือโหมดนี้จะเป็นโหมดฟังก์ชันของการเชื่อมเพา ตอนนี้เรา off อยู่ แต่ถ้าเรา on ปุ๊บ ก็จะขึ้น เป็นหน่วย ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วยจะเป็นเฮิร์ตซ์นะครับผม เราก็ปรับขึ้นเรื่อยๆ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ เราก็หมุนขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้จะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ก็คือเต็มที่เลยครับผม ก็คือสุดแล้ว จะอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเรากดอีกครั้งที่สองปุ๊บ ก็จะเป็น post flow ครับผม ก็คือแก๊สออกช่วงสุดท้าย ตอนนี้มันจะมีเริ่มต้นที่เป็น auto auto นี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าวิ ประมาณนี้ครับ ถ้าเรากดหมุนมาอีกรอบนึงก็จะเป็น off ซึ่ง off ก็คือว่า ถ้าเวลาเราหยุดเชื่อม มันก็จะหยุดเชื่อมด้วย แก๊สก็จะต้องหยุดด้วย ซึ่งในกรณีที่มันหยุดปุ๊บ มันจะไม่ดี มันก็จะทำให้อากาศเข้าไปทำปฏิกิริยากับบ่อหลอม ซึ่งยังรังร้อนอยู่ ก็จะเป็นพวก รูพรุนตามดพวกนี้ครับ เดี๋ยวนี้ครับ post flow ครับผม ก็จะมีเราสามารถเลือกได้เป็นเวลา โอเคครับผมกดต่อไปครับผม เราก็กดค้างประมาณ สี่ วิครับ โอเคครับ ก็จะเป็นโหมดให้เราเลือก ไซส์ทังสเตนครับผม ก็คือมันจะมี สองจุดสี่ หนึ่งจุดหก พวกนี้ครับ หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์จุดห้า พวกนี้ครับ ก็คือเลือกตามไซส์ขนาดของลวดทังสเตนตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ สองจุดสี่ แล้วก็หมุนนะครับ ให้เป็น สองจุดสี่ พอได้แล้ว แล้วก็โอเค แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น อาร์ เอ็ม ที ก็คือ ถ้าเป็น standard ก็คือใช้สวิตช์ตัวนี้ แต่ถ้ากดถ้าหมุนอีกโหมดหนึ่งก็คือใช้สวิตช์เหมือนกัน แต่จะเป็นโหมด auto ก็คือตัวโฮครับผม ก็คือจะเป็นโหมด auto แล้วก็ก็จะมีอยู่ สอง โหมดครับผม ก็คือโหมดโหมดโฮกับโหมด standard standard ก็คือเหมือนงานแท็กแท็กก็คือกดปุ๊บปล่อยก็ดับ ถ้าเป็นโฮก็คือ auto โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กดออกก็สี่วิเหมือนเดิมครับ ให้มันกลับไปหน้าเดิมนะครับ โอเค ก็กลับมาหน้าเดิมแล้วก็คือกระแสไฟเท่าไหร่ก็ตั้งได้เลยครับทีนี้ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด DC TIG เป็น rip arc ครับผม ในกรณีที่ว่าสวิตช์ตัวนี้อาจจะพังก็คือว่าเราจะใช้งานต่อ ก็คือเราต้องเป็นโหมด rip arc rip arc ก็คือเราทังสเตนแตะกับชิ้นงาน แล้วก็ยกขึ้นก็เชื่อมได้เลยครับ กระแสไฟเราก็ตั้งตามตามความหนาของเหล็กก็ได้เลยครับตามนี้ โอเคครับผม โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดไฟฟ้า ถ้าเป็นโหมดไฟฟ้า เราก็เลือกมาเป็น DC Stick ครับผม ก็คือตัวโหมดนี้ โอเค stop ก่อนครับ